เรื่องของโครงการสำคัญของรัฐบาลที่มีการขับเคลื่อนยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องกันอยู่
อืม
นั่นก็คือเรื่องของโครงการคุณสู้เราช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
และก็ประเด็นในเรื่องของการซอยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พบว่ามีลูกหนี้ยังคงมีความสนใจกับการเข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็มีการขยายจากเฟส รอบหนึ่งมาละ
อืม
หรือเวลาสองก็มีการขยายมาอีกนิดนึงเพื่อเติมโอกาสให้กับคนที่สนใจโครงการนั่นเองนะครับ
ค่ะ
บอกว่าสิ้นสุดจากเดิมสิ้นสุดที่ 30 มิถุนายน ขยายไปถึงสิ้นเดือนนี้
ค่ะ
อัปเดตกันต่อเนื่องนะครับ จาก กับท่านรองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ คุณสราวันอังกมล กลมเกลียวนะครับ อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณปิยพงษ์และคุณวารีค่ะ
ครับผมเมื่อวันศุกร์
ค่ะ อืม
คุยกันในเรื่องของการระงับการอายัดบัญชีกันไป
ค่ะ
วันนี้คุยกันต่ออีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจและเป็นโอกาสสำหรับพี่น้องประชาชนในการที่จะร่วมโครงการนี้ คุณสู้เราช่วยเฟส 2 ที่มีการขยายเวลาออกไป นะครับ อยากให้เล่าภาพรวมกันหน่อยนะฮะว่าในช่วงของเฟสที่1เนี่ยมีความคืบหน้ายังไง และตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณเมย์ครับกับโครงการนี้
ค่ะ ก็โครงการคุณสู้เราช่วยเป็นโครงการช่วยเหลือลูกหนี้เนาะที่ เป็นความร่วมมือของ ภาครัฐนะคะ กระทรวงการคลังแบงก์ชาติ แล้วก็สถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้อะค่ะ
ครับ
เราเริ่มโครงการมาตั้งแต่ 12 ธันวาปีที่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ปิดโครงการเฟส 1ไปเนี่ยเราช่วยลูกหนี้ได้ประมาณ 52% ค่ะของยอดหนี้ของคุณสมบัติที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมได้ ก็เลย ยังช่วยได้ ยังน่าจะได้มีการปรับเงื่อนไขแล้วก็ขยายระยะเวลา ใช้เพื่อช่วยลูกหนี้ได้ต่อค่ะ ก็โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะคุณปิยพงษ์วารีเหลืออีก8 วันนะคะ
อืม
เรายังไปต่อได้อีก8วันก็อยากให้เชิญชวนลูกหนี้ ที่ อยากต้องการความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการกับเราค่ะ
สำหรับว่ากลุ่มคุณสมบัติคนที่จะเข้าร่วมโครงการเป็นใครยังไงบ้างหลายคนบอกว่าโอ้อีก
อืม ค่ะ
8 วันเวลาก็น่าจะกระชั้นพอสมควร และที่บอกว่า
อืม
52% ในเฟสที่ 1 ช่วยเหลือกันไปได้มากพอสมควร ทบทวนคุณสมบัติของคนที่จะเข้าร่วมโครงการเป็นใครยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะ สำหรับลูกหนี้ที่สนใจสมัครนะคะ อย่างเรามีมาตรการ3มาตรการย่อยเนาะของโครงการคุณสู้นี้นะคะ ขอเริ่มจากโครงการที่เราเรียกว่า จ่ายตรงคงทรัพย์เลย
ครับ
ค่ะ
ลูกหนี้ที่มีสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะคะ แล้วก็สินเชื่อธุรกิจเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูวงเงินนิดนึงเนาะว่า เป็นสินเชื่อที่มีวงเงินขนาดเท่าไหร่ อย่างถ้าเป็นสินเชื่อบ้านนะคะก็ไม่เกิน5ล้านบาทนะคะ วงเงินสินเชื่อ รถยนต์ไม่เกิน 800,000 มอเตอร์ไซค์ไม่เกิน 50,000 แล้วก็สินเชื่อธุรกิจ SME ไม่เกิน 5 ล้าน อันนี้ขอให้เป็นลูกหนี้ที่มี ทำสัญญากับสถาบันการเงินก่อนวันที่ 1 มกราคม 67 เนาะ แล้วก็สถานะของเขาอะค่ะต้องบอกว่าเป็น cut off เรียกว่าเป็นวันที่ดูสถานะของ บัญชีเนี่ยณวันที่ 31 ตุลาคม 67 ถ้าเป็นสถานะเป็นค้างเกิน 30 วันนะคะหรือไม่ค้างชำระ แต่เคยมีประวัติปรับโครงสร้างหนี้ตั้งแต่ 1 มกราคม 65 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้า ร่วมสมัครได้ค่ะ
อืม
อืม
นี่คือเงื่อนไขตัวแรกใช่ไหมครับ
แล้วก็ ใช่อันนี้เป็นตัวแรกใช่แต่ว่าอยากให้ชวนมาเพราะว่าสมัครเราได้อะไรก็บอกว่าสมัครแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเสริมสภาพคล่องนะคะเพราะว่าค่างวดที่จะผ่อนในช่วง3ปีเนี่ย จะค่อนข้างต่ำลงนะคะอย่างปีแรกเนี่ยถ้าเคยจ่ายงวดที่ 10,000 บาทก็จะเหลือแค่ 5,000 เพราะว่าคิดค่างวดแค่ 50% ปีที่ 2ก็จะขยับไปเป็นจ่ายที่
อืมครับ
70% แล้วก็ปีที่3จ่ายที่ 90 แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เงินที่ท่านจ่ายเข้าไปอะค่ะจะตัดต้นเลยนะคะหนี้ก็จะลดลงเร็วแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะช่วงที่เข้าโครงการเขาจะตั้งพักไว้นะคะแล้วก็ถ้าสามารถจ่ายได้ตรงนะตามชื่อมาตรการ ก็ ยกดอกให้ด้วยค่ะอันนี้เป็น
อ๋อ
สิ่งที่จะได้รับจากการเข้าร่วมโครงการค่ะ
โอ้อันนี้น่าสนใจมากสำหรับหลายๆคนที่กำลังการใช้จ่ายตรึงตัวอยู่โครงการต่อไปเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะ อืม
โครงการถัดไปเป็น โครงการมาตรการจ่ายปิดจบนะคะอันนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะคนที่สมัครได้คือลูกหนี้รายย่อยนะคะ ที่มีภาระหนี้เนี่ยเหลือน้อยๆนะคะก็อยากจะเคลียร์บัญชีหรือจะจ่ายแค่บางส่วนแล้วก็ปิดจบหนี้กันไปไปตั้งต้นใหม่ได้ ขอเป็นลูกหนี้ที่มีภาระหนี้ไม่เกิน 5,000 บาทนะคะหรือว่าถ้าเป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยก็ขอให้เป็น ภาระหนี้ไม่เกิน 10,000 บาท หรือถ้าเป็น สินเชื่อที่มีหลักประกันนะแต่เป็นติ่งหนี้ที่เหลือแบบยังชำระค้างอยู่ก็ไม่เกิน 30,000 บาทนะคะ
ค่ะ
สำหรับหนี้กลุ่มนี้เนี่ยท่านเสียนะคะท่านต้องเสียก่อนนะคะ ก็คือค้างเกิน90วันค่ะ
อืม
ทีนี้ขอยกตัวอย่างละกันว่าถ้า จะจ่ายปิดจบยังไงก็คือว่าท่านก็อาจจะติดต่อไปที่ สถาบันการเงินเจ้าหนี้เนาะแล้วก็ดูว่าถ้าภาระหนี้น้อยๆอย่างเงี้ยขอจ่ายสัก 10% ได้ไหมนะจาก ยอดภาระที่แบบเหลือจาก 5,000 เนี่ยขอจ่ายน้อยๆหน่อยก็จะได้ปิดบัญชีก็
อืม
เรียกว่า สถานะที่เป็นหนี้เสียก็จะเคลียร์กันไปก็เริ่มต้นใหม่ได้ประวัติก็จะกลับมาอันนี้ก็เป็นข้อดีของมาตรการจ่ายปิดจบนี้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งโครงการใช่ไหมครับที่อยู่ในเงื่อนไขนี้ครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็น ชื่อก็จะใกล้ๆกันนะเมื่อกี้จ่ายปิดจบอันนี้คือจ่ายตัดต้น
จ่ายตัดต้น
อืม
จ่ายตัด
ค่ะ
ใช่ค่ะจ่ายตัดต้นนี้ก็คือว่าเป็นโครงการสำหรับลูกหนี้บัตรเครดิตนะคะสินเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ยอดหนี้เยอะหน่อยนะไม่เกิน
อ๋อครับ
50,000 บาทต่อบัญชีแล้วก็เป็นหนี้เสีย ทีนี้จะ อันนี้สมัครแล้วจะได้อะไร ถ้าสมัครแล้วเนี่ยท่านจะไอ้ยอดหนี้ 50,000 บาทที่คงเหลือต่อบัญชีเนี่ยค่ะท่านจะผ่อนน้อยลงนะ จะผ่อนเหลือแค่เดือนละประมาณ 2% ของต้นนะคะเพราะว่าเราไปเหมือนกับปรับยอดหนี้ให้มันเป็นยอดหนี้ระยะยาวเนาะแล้วก็เช่นกันนะดอกไม่วิ่งนะเพราะว่าพักไว้ไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
ดอกเบี้ยพักไว้ยังไม่จ่ายตอนนี้ครบ3ปีถ้าจ่ายตามเงื่อนไขได้ก็ยกดอกให้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเงินทุกบาทที่จ่ายเข้าไปเนี่ยตัดต้นล้วนๆนะแล้วก็
อืม
ลดภาระลงได้เยอะค่ะเพราะว่าจ่ายขั้นต่ำแค่ 2% แต่ว่าถ้าท่านมี 5% 10% ก็เข้าไปตัดได้นะคะอันนี้ก็จะได้เป็นโครงการที่ช่วยเคลียร์หนี้อย่างที่เรียนค่ะมันต้องมี
อื ม
คนมาช่วยรับภาระดอกเบี้ยซึ่งจริงๆแล้วรัฐก็เข้ามาเสริมตรงนี้ให้นะคะ
ค่ะคุณเมย์คะในช่วงของเวลาอีกไม่กี่วันในการตัดสินใจของผู้ที่อยากเข้าร่วมโครงการนี้เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินเนี่ยในช่วงของเฟส1กับเฟส2นี่มีความแตกต่างกันไหมคะหรือว่ามีสถาบันไหนเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าคะ
ค่อนข้างจะ ครอบคลุมนะคะครอบคลุมทั้งธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะแล้วก็
ค่ะ
นอนแบงค์นะคะที่เป็นลูกของธนาคารอันนี้นี่สามารถติดต่อไปที่ เจ้าหนี้ได้เลยว่าสนใจเข้าร่วมมาตรการก็จะมีคำแนะนำให้ค่ะ
ครับผม
อืม
คนที่เคยเข้าร่วมเฟส1ไปแล้วนะฮะบางโครงการเข้าไปแล้วแต่พอมาดูเฟส2อ้าวเงื่อนเข้าเงื่อนไขอีกหรือบางทีสมัครตอนเฟส1ไปอ่ะเงื่อนไขไม่ตรง
ค่ะ อา ค่ะ
รอบนี้ยังสามารถยื่นซ้อนได้อีกไหมฮะอีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ค่ะก็ ถ้าเกิดว่ามีการ จริงๆถ้าสมัครไปแล้วลูกเจ้าหนี้เขาจะเข้าไปดูคุณสมบัติให้อะค่ะถ้า
ครับ
ยื่นไปแล้ว อาจจะตกเฟส1แต่ว่าคุณสมบัติเข้าเฟส2ได้เขาก็จะติดต่อกลับมาค่ะหรือไม่เราก็อาจจะเป็นช่องเสริมช่องทางในการติดต่อสอบถามเขาก็ได้ว่าเอ๊ะไอ้เฟส1ได้ยังถ้าไม่เข้าเฟส2ได้ไหมอันนี้ก็ไม่ต้องยื่นใหม่นะคะสามารถที่จะติดต่อ ไปที่สถาบันการเงินเช็คก่อนได้ค่ะ
อืมแล้วลูกหนี้เนี่ยสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมเกี่ยวกับกิจกรรมโครงการนี้ได้ช่องทางไหนบ้างคะคุณเมย์คะ
ช่องทางที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือ เข้าผ่านระบบกลางของแบงก์ชาตินะคะที่เว็บไซต์เนาะเว็บไซต์คุณสู้ก็จะเป็น
อืม
URL นะคะ https นะคะ slash slash นะคะ www.bot.or.th แล้วก็ขอ slash คุณสู้นะคะ KHUNSOO ค่ะ
ครับผมอ๋อตามเว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะคุณเมย์เราขึ้นให้เรียบร้อยแล้วกรณี
อืม ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
ที่คน ครับคนที่อาจจะไม่ถนัดในเรื่องของการกรอกข้อมูลเพราะบางคนก็กลัวว่าเอ๊ะเว็บไซต์จะถูกต้องไหมไม่แน่ใจกังวลเยอะหรือบางทีไม่ถนัดหรือบางทีอยากจะได้คำปรึกษาแนะนำด้วยเนี่ยหรือกรณีอาจจะเป็นชาวต่างชาติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่อาจจะเป็นทำธุรกรรมอยู่หรือมีข้อมูลเรื่องของการ ผิดนัดชำระหนี้หรือเข้าเกณฑ์อยู่เนี่ยมีช่องทางอื่นไหมฮะนอกจากการเข้าไปยืนยันตัวตนหรือกรอกข้อมูลผ่านทางออนไลน์ด้วยตัวเองฮะ
อืม
ไป onsite เลยค่ะลูกหนี้สามารถติดต่อได้ที่สาขานะคะหรือเป็น phone call นะคะก็คือติดต่อ call center ของสถาบันการเงินนะคะเขาก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้ค่ะ
อืมก็ถือว่ารองรับทั้งสองกลุ่ม
ความหมายว่าเป็นลูกค้าธนาคารไหน
อืม
สามารถ call center ไปที่ธนาคารนั้นแล้วก็แจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ call center ของสถาบันการเงินเช็คเบอร์ก่อนนะคะแต่ ใช่ค่ะแล้วก็ อยากจะบอกว่าถ้าจะให้เร็วขึ้นเนี่ยเราขอให้เป็น call center แล้วก็ต่อ 99 นะคะจะเป็นเรื่องของการ ลงทะเบียนโดยเฉพาะค่ะ
อา ก็สามารถไปได้ตามธนาคารที่ตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มธนาคารนั้นแล้วเรื่องของการลงทะเบียนนี่หลายๆคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะจะมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าหรือยังไงตรงนี้เรามีค่าใช้จ่ายรวมถึงระยะเวลาในการลงทะเบียนนี่มีระยะเวลากี่วันคะ
อ๋อ
ค่ะก็ อย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะโครงการคุณสู้เราช่วยเราไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายหรือค่าธรรมเนียมใดๆนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าแล้วก็ ถึงแม้ถ้าธนาคารเพิ่มเติมอีกนิดนึงถ้าไม่มีธนาคารไหน ส่งข้อความมา SMS มาหรือ LINE มาแล้วให้กดลิงก์นะคะอันนี้ก็ ให้กดลิงก์ลงทะเบียนนี้ไม่มีนะคะ
อืม
ทีนี้ขอประชาสัมพันธ์ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยค่ะลูกหนี้ลงทะเบียนได้วันนี้นะคะถึง30กันยา อีก8วันนี้นะคะแล้วก็ขอไม่เกินเวลา 23:59 น.นะคะเราก็จะต้องปิดระบบการลงทะเบียนนะคะ
อืมครับผมต้องเตรียมอุปกรณ์พอยุ่งยากไหมครับบางคนบอกว่ากังวลใจต้องเอาไปโหลดเอกสารสแกนเอกสารอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะบางคนแบบว่าไม่แน่ใจอันนี้ต้องอะไรเป็นพิเศษไหมครับในการกรอกข้อมูลผ่านทางออนไลน์ครับ
อืม ค่ะ
กรอกข้อมูลถ้าติดขัดอย่างนี้ค่ะถ้าเตรียมมีอุปกรณ์ไว้หรือว่า สำหรับท่านที่พอจะมีลูกหลานที่จะคล่องเรื่องดิจิทัลเนี่ยก็อาจจะลอง
ครับ
ดูว่าลงทะเบียนออนไลน์ได้ไหมแต่ถ้าอย่างที่เรียนค่ะถ้าติดอะไร ขอให้ไปที่สาขาของเจ้าหนี้นะคะแล้วก็
อืม
call center ได้นะคะคิดว่า เราช่วยได้ค่ะก็อีกนิดนึงคือว่า ถ้ายังไม่ได้จริงๆนะคะก็สามารถขอคำแนะนำได้ที่12 13ได้เหมือนกันค่ะ12 13เนี่ยเป็น เบอร์โทรของแบงก์ชาตินะคะที่เป็น call center นะคะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยการลงทะเบียนแล้วก็ให้คำแนะนำได้เช่นกันค่ะ
ครับถือเป็นโครงการดีๆนะครับที่มาเชิญชวนพี่น้องประชาชนในตอนนี้3โครงการ3กลุ่ม3 คุณสมบัติที่อยากจะให้ไปช่วยเติมเต็มนะบางคนบอกว่าโหตึงตัวมากเลยตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ตึงมาก
จะจ่ายก็แบบโอ้ภาระก็เยอะหลายส่วนเองและทำยังไงดีบางส่วนบอกว่าค้างมาประมาณ90วันแล้วหรือบางคนจะเข้า91แล้ววันที่ 91 แล้วทำยังไงดีรถก็ยังต้องใช้อยู่ทรัพย์สินก็ยังต้องเป็นโอกาสสำคัญในการต่อยอดอยู่โครงการดีๆที่ธนาคารประเทศไทยร่วมกับทางภาครัฐต่างๆเองเนี่ยยังช่วยอยู่นะฮะมีเวลาอีกประมาณ8วันในการสมัครกัน
จ้ะ อืม ใครล่ะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ 8 วันโค้งสุดท้ายค่ะ
วันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับที่มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันด้วยขอบคุณคุณสราวรรณอังกลมเกลียวนะครับรองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้เป็นโครงการดีๆนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แมนค่ะ